พิธีกรหนุ่ม นานมาแล้วยังมีกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่งทรงพระนามว่า พระเจ้า สุสีมะ เสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระองค์ได้จัดทำพิธี สมโภชช้างทุกปี เป็นประจำ ในการนี้พระองค์ได้พระราชทาน ทรัพย์เป็นรางวัลสำหรับพราหมณ์ผู้ทำพิธีปีละ ร้อยล้านเสมอมา ครั้นต่อมาพราหมณ์พิธีกรผู้นั้นตายไป พระองค์จึงมอบหน้าที่นั้นให้แก่พราหมณ์พวกอื่น ทั้งนี้เพราะ ทรงเห็นว่าลูกชายของพราหมณ์พิธีกรนั้นยังไม่ได้ศึกษาไตรเพท และหัตถีสูตรสำหรับประกอบพิธีนั้นตามประเพณีเลย ฝ่ายพราหมณ์หนุ่ม ครั้นได้ทราบว่า พระราชาได้มอบหน้าที่บิดา ให้แก่พราหมณ์พวกอื่นก็ฉุกคิดขึ้นมาว่า ถ้าเราไม่พยายามแก้ไขก็จะเสียประเพณีของบิดาอันมีมาเป็นเวลานานแล้ว ถึงเจ็ดชั่วคน ครั้นแล้วเขาเข้าไปหามารดาขอลาไปศึกษาไตรเพท และหัตถีสูตรในสำนักอาจารย์ณเมืองตักกศิลา เมื่อมารดาอนุญาต ให้ไปตามประสงค์แล้ว ก็ออกเดินทางไปอย่างรีบเร่ง โดยใช้เวลาเพียงคืนเดียว เป็นระยะทางถึง หนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์ และเข้าไปขอเรียนไตรเพทหัตถีสูตรในสำนักอาจารย์ ด้วยความสนใจมุมานะเป็นอย่างยิ่ง เขาสามารถเรียนไตรเพท และหัตถีสูตรจบในเวลาเพียงคืนเดียว แล้วได้กลับมายังกรุงพาราณสี พอดีวันนั้นเป็นวัน ทำพิธีสมโภชช้าง เขาได้เข้าเฝ้าทูลพระเจ้าพาราณสีว่า ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้า ช้างพวกนี้มีจำนวนร้อยร้อยตัว ปกคลุม ด้วยข่ายทอง เป็นของของพระองค์ พระองค์ทรงระลึกถึงบิดาและปู่ของพระองค์อีก ทั้งของข้าพเจ้าอยู่ตลอดเวลา แต่ได้รับสั่งว่า เรา จะพระราชทานช้างพวกนี้แก่พราหมณ์อื่นจริงหรือ พะยะค่ะ พระเจ้า สุสีมะทรงสดับดังนั้นก็ตรัสบอกว่า จริงอยู่หรอกพ่อหนุ่ม เราว่าจะให้พราหมณ์พวกอื่นจริง แต่ยังไม่ได้ให้ ถ้าอย่างนั้นทำไมพระองค์จึงทรง เว้นข้าพเจ้าเสียเล่า จะให้พราหมณ์พวกอื่นทำพิธีแทนใช่ไหมพะยะค่ะ พราหมณ์หนุ่มทูลถามต่อไป ก็เธอยังไม่สำเร็จ ไตรเพทและหัตถีสูตร นี่นะเราจะให้เธอทำพิธีได้อย่างไร แต่ข้าพเจ้ารับรองว่าข้าพเจ้ารู้ไตรเพทและหัตถีสูตรนั้นจนจบแล้วพะยะค่ะ ถ้าพระองค์ไม่ทรงเชื่อ ก็ได้โปรดรับสั่งให้พราหมณ์พวกนั้นได้มา กับข้าพเจ้าดูก็ได้พะยะค่ะ เอาสิพ่อหนุ่ม พระเจ้าสุสีมะทรงตกลงทันที ครั้นแล้วรับสั่งให้ พราหมณ์ที่พระองค์จะทรงแต่งตั้งเป็นพิธีกร มาได้ เรื่องไตรเพท และหัตถีสูตรกับพราหมณ์หนุ่ม ผู้กำแหงหาญโดยไม่รอช้า ในที่สุดปรากฏว่าไม่มีผู้ใดสู้เขาได้ พระเจ้าสุสีมะจึงโปรดให้เขาเป็นพิธีกร ในการสมโภชช้างสืบแทนบิดาของเขาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา คติจากเรื่องนี้คนที่มีสติปัญญา เรียนรู้ไว และมีอุตสาหะมานะพยายามอย่างแรงกล้าย่อมพบกับความสมหวัง ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเสมอ